สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงหนึ่งในเกมชิบหายการช่าง Lumberhill ซึ่งคราวนี้ในเกมนี้เนี่ยเราจะได้สวมบทบาทเป็นช่างไม้กัน เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวแบบ Indie Simulator Co-op เล่นกับเพื่อน ถ้าใครเนี่ยไม่มีเพื่อนเนี่ยก็ไปร่วมจอยแบบออนไลน์กับเพื่อนๆได้นะไปหาเพื่อนเอาดาบหน้านั่นเองนะ โดยเกมนี้เนี่ยถูกพัฒนาโดย All in One เกมเนี่ยก็ได้วางจำหน่ายให้กับ PC บนระบบ Steam แล้วก็ Nintendo Switch จะมีกราฟิกเป็นตัวการ์ตูนนะ3มิตินะออกแนวแบบน่ารักน่ารักเหมือนตุ๊กตานะครับผมนะแต่ตอนเล่นนี่อาจจะหัวร้อนเล็กน้อยนะการเล่นเกมนี้เนี่ยเราสามารถเล่นได้กับเพื่อน 4 คนด้วยกันสูงสุดนะโดยเราเนี่ยจะมีการเล่นในลักษณะเดียวกับ Overcooked เลยถ้าใครผ่าน Overcooked มาก่อนเนี่ยก็จะเล่นเกมนี้ได้อย่างง่ายมากๆนะ Lumberhill เนี่ยจะมีการออกภารกิจให้กับเราครับอยู่ที่มุมล่างซ้ายนะไม่ว่าจะต้องให้เราตัดไม้เข้าโรงเลื่อยตอนสัตว์เข้าคอกหรือว่าไปขโมยไข่ไดโนเสาร์โดยอุปสรรคต่างๆในเกมนี้มีตั้งแต่เพื่อนร่วมทีมที่จะเหวี่ยงขวานตัดไม้มาโดนหัวเราตกเหวเหล่าสรรพสัตว์ที่โกรธเกรี้ยวคอยแต่จะพุ่งชนรวมถึงลิงเจ้ากรรมนายเวรที่คอยแต่จะโยนทุกสิ่งทุกอย่างใส่เราเหมือนโกรธกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนและเหล่าไดโนเสาร์ยักษ์ที่จะคอยจับเรากินตลอดเวลารวมถึงขวางทางไม่ให้เราไปไหนแต่อุปสรรคที่สำคัญที่สุดในด่านนี้มันก็จะมีแพลตฟอร์มนะมีเหวนะมีน้ำเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเดินพลาดมีตกตายหล่นน้ำมีโดนฉลามกินอย่างแน่นอนโดยในแต่ละด่านนั้นก็จะมีการให้คะแนนของเราเพื่อปลดล็อกดวงดาวนะตั้งแต่1-3 ดาวเก็บสะสมเอาไว้ในการปลดล็อกด่านต่างๆอีกทั้งในแต่ละด่านนั้นก็จะมีมอบภารกิจท้าทายให้กับคุณนะเพื่อเอาขวานเงินไปเป็นรางวัลกันเลยนะเพราะฉะนั้นเกมนี้นะไม่ว่าจะเล่นคนเดียวหรือว่าจะเล่นกับเพื่อนก็ล้วนเล่นได้ทั้งสิ้นนะเพราะว่าไปหาเพื่อนเอาดาบหน้านั่นเองความสนุกของเกมนี้เนี่ยก็คือการวิ่งหน้าตั้งเอาของไปส่งนะและความตลกก็คือไอ้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนี่ยที่จะขัดขวางเราจากภารกิจต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตลกโปกฮากันเลยทีเดียวนะนั่นก็คือเกม Lumberhill ที่ผมได้พูดถึงนะอย่าลืมครับผมนะดูมาถึงตอนนี้นะก็ช่วยกันกดไลค์ให้ผมกันคนสักคนละไลค์นะครับผมและอย่าลืมกดติดตามช่อง Mao4K Gamer ของผมแล้วมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปครับผม